วิดิทัศน์ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองสะเดา ท่องเที่ยวสะเดาก้าวหน้า แหล่งการค้าชายแดน ศูนย์ศึกษานานาชาติ สะอาดทุกมุมเมือง รุ่งเรืองวัฒนธรรม คือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาของเทศบาลเมืองสะเดา ที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างลงตัว เทศบาลเมืองสะเดา ถือเป็นเมืองหน้าด่านชายแดนใต้ของไทย โดยมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ ครอบคลุมพื้นที่ 47 ตารางกิโลเมตร ชาวสะเดาทุกคนรักสันติสุข โดยอยู่บนพื้นฐานของความรักสามัคคี ประชากรนับถือศาสนาพุทธ50%นับถือศาสนาอิสลาม40%และนับถือศาสนาอื่นๆอีก10%อาชีพเกษตรกรรมหรือการทำสวนยางพาราถือเป็นอาชีพหลักของชาวสะเดา รวมถึงการทำสวนผลไม้ ส่วนอาชีพรองลงมาได้แก่พาณิชยกรรม และรับราชการ ตำบลสะเดาซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์กลางการปกครองและการบริหารของอำเภอสะเดา จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติจัดตั้งเทศบาลตำบลสะเดาเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2482 ต่อมาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2547 ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยเปลี่ยนแปลงฐานะของเทศบาลตำบลสะเดา ให้เป็นเทศบาลเมืองสะเดา ปัจจุบัน เทศบาลเมืองสะเดาอยู่ภายใต้การดำเนินการของนายสุเมธ สศิธร อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่ได้ก้าวสู่ตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองสะเดา ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาและสร้างโอกาสแห่งความรุ่งเรือง ให้เทศบาลเมืองสะเดานับแต่ก้าวแรก ด้วยความรู้ความสามารถ และประสบการณ์อันเต็มเปี่ยมในการสร้างสรรค์พัฒนา ให้ก้าวไกลไปอย่างมั่นคง และมีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน พร้อมด้วยทีมบริหารที่เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ดังนี้ นายสถิตโชติรุ่งโรจน์ นายโสพลมโนมยา นายสุรเชษฐ์ชินวุฒิวงศ์ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี มีนายสามารถช่างชุม และนายชูศักดิ์สังวร ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และมีนายเกษมสิทธิวรานนท์ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล 18 คน นายพยอมชูบัณฑิตดำรงตำแหน่งประธานสภา นายสมชายหละสันดำรงตำแหน่งรองประธานสภา และนายประสานสัตโธดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาเทศบาลและปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองสะเดาแบ่งส่วนราชการออกเป็น สำนักปลัด กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง กองการศึกษา กองช่างสุขาภิบาล กองวิชาการและแผนงาน กองสวัสดิการสังคม ภายใต้9นโยบายหลักที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยยึดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทศบาลเมืองสะเดาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ 1. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. นโยบายด้านสาธารณสุข 3. นโยบายด้านสวัสดิการ 4. นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม 5. นโยบายด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว 6. นโยบายด้านการศึกษา กีฬาและนันทนาการ 7. นโยบายด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี 8. นโยบายด้านสังคมและความปลอดภัย 9. นโยบายด้านการจัดการและบริหารการเมืองการปกครอง การพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืนนั้น นายสุเมธ สสิธร นายกเทศมนตรีเมืองสะเดา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานทุกคน ยึดมั่นความสามัคคี และการมีส่วนร่วมพัฒนาท้องถิ่นอย่างรอบด้าน โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ ตามสโลแกนที่ว่า นโยบายเด่นชัด วิสัยทัศน์กว้างไกล ทำงานโปร่งใส ใกล้ชิดประชาชน